สวัสดีครับ ผมฉัตรชัยธรรมประเสริฐ เจ้าของเพจ ChatTalks คุยธุรกิจติดดิน เพจการตลาดที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆของประเทศ และเจ้าของหนังสือเล่มนี้ครับ This is School ใครรู้โคตรรวย ใครไม่รู้ซวยโคตร หาซื้อได้ที่ร้าน C1 แพร่พิทยา และศูนย์หนังสือจุฬาทุกสาขาครับ หลายคนชอบถามว่ามีไอเดียเยอะแยะเลย ทำไงถึงจะรู้ว่าไอเดียนั้นมันเวิร์คหรือไม่เวิร์ค ทำไงถึงจะรู้ว่าไอสิ่งที่คิดนั้นมันขายได้หรือขายไม่ได้ บอกเลยครับ ไม่มีครับ ใครกล้าฟันธงแสดงว่าไอ้คนนั้นโกหก จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ครับ มันไม่มีเครื่องมือไหนหรืออะไรก็ตามที่จะทำได้ขนาดนั้น ไม่ว่าจะเป็นวิธีการใดทฤษฎีใด ทุกอย่างมันคือการคาดเดาทั้งสิ้น มันมีวิธีเดียวครับ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าไอเดียที่คุณมีเนี่ยมันจะเวิร์คหรือมันไม่เวิร์ค มันจะขายได้หรือขายไม่ได้ ก็คือคุณก็ต้องเอามาผลิตเป็นสินค้าจริงๆ เอามาวางขายในตลาดจริงๆ ให้ผู้บริโภคได้สัมผัส ให้ผู้บริโภคได้ซื้อ นั่นแหละครับ คุณถึงจะรู้ว่าไอเดียที่คุณมีมันเวิร์คหรือมันไม่เวิร์ค มันขายได้หรือขายไม่ได้ สตีฟ จ็อบส์ไม่รู้หรอกครับว่า iPhone มันจะขายได้หรือไม่ได้ตอนคิด พี่มาร์คไม่รู้หรอกครับว่า Facebook จะมีคนนิยมมากมายทั่วโลกขนาดนี้ตอนคิด แจ็คมาก็ไม่ทราบหรอกครับว่าอาลีบาบาจะทำให้เขากลายเป็นมหาเศรษฐีระดับโลกตอนคิด และผมก็เชื่อว่าไม่มีใครในโลกรู้หรอกครับ ว่าไอ้สิ่งที่เขาคิดที่เขาทำมันจะเวิร์คหรือไม่เวิร์คตอนคิด แต่สิ่งเดียวที่เขาเชื่อมั่นก็คือเขาเชื่อว่าความคิดเขาเจ๋งโคตร ไม่มีใครหรอกครับ ที่คิดว่าความคิดสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาทำมันห่วยแตก แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จ ก็คือเขากล้าทำออกมาขาย เขากล้านำสิ่งที่เขาคิดมาให้คนอื่นใช้ และพร้อมที่จะยอมรับและปรับปรุงแก้ไขทันที ถ้ารู้ว่ามันไม่เวิร์กอย่างที่เขาคิด อย่ามัวไปเที่ยวถามใครต่อใครเลยครับ ว่าสิ่งที่คุณคิดที่คุณจะทำมันจะเวิร์กไหมมันจะขายได้ไหม ก็ในเมื่อคุณไปถามใครต่อใคร ก็แสดงว่าคุณยังไม่มั่นใจในสิ่งที่คุณคิด เมื่อคุณไม่มั่นใจในสิ่งที่คุณคิด มันก็ส่ออาการไม่เวิร์กตั้งแต่คุณเริ่มถามคนอื่นแล้วครับ คลิปทั้งหมดของ ChatTalks Channel ถ่ายทำด้วยนี่ครับ Spock P5 สมาร์ทโฟนน้องใหม่มาแรง สเปคเลอค่า ราคาโดนโคตร